やっぱり一人にはかなった。<noise> ทีได้คิดได้ครับว่า老妈เหนื่อยเหนื่อยทำงานหนักเพื่อตีเล็กและครอบครัวทำาระเปาหาก็เหนื่อยมากทำมานทั้งชีวิตปีละตัวข้อพิสูจน์ทุงนี้ก็คือเนือของพ่อหมัที่เลี้ยงจอยู่หัวนัที่ทำให้ตีเละคิดได้ติดใจโดนเบอร

然后我们。